มาพี่น้อง ลาบเป็ด อันนี้ เลือดแปงอันนี้ มาเด้อ
สบายดี
มาพี่น้อง สวัสดี
ลาบเป็ด ลาบเป็ด มาเด้อ มาเด้อ กินลาบเป็ด
มุมนี่กัน เบิดมื้อเด้อ
อ้าว
กล้ามไว้เถอะเนาะ เห็ดอันนั้นก็ได้ เลือดแปง
อันนี้สงสัยเห็ดบีถือกูนี่
อันใด
อันนี้
เอากินบัดทีนี้
บ่ต้องเอาบีใส่เลย
ขมใช่ปะ
เอาออกคมๆ จะหน่อย
บ่ต้องเอาใส่
เอาไปลงไหนบ่
เอาบีใส่ได้ เฮ้ย สิไปใส่แล้วบีเป็ด ลาบเป็ด
ยังวะ
บ่แม่นบีลาบงัวลาบควาย
มันชะเง้อนี่ มันชะเง้อ
ที่มันสุกแต่เลือด
มันชะเง้อนี่ มันชะเง้อ บ่ต้องเง้อ
ซี้นมันสุก แต่เลือดซื่อๆ
เนาะ ออกคมๆ มันบ่
ผมได้บ่แม่นลาบ
จักไปสู้บ่ขม
มันคม ใส่แต่มะนาวมันแซ่บ มันเหมือนลาบซี้น ลาบซี้นน่ะต้องขมจั่งแซ่บ มาเด้อ
มาในแม่ มาสดนะ มาในแม่
เขาจิ้มกะปิอันนี้
เผ็ด
เอากินอะไร
มะนาวคือเป็นเน่าๆ ของอ้น
โอ้ย เน่ากับผู้เนื้อปลาคำงาม
บักนาวเน่าๆ แบบใดม่วนอะไรม่วนก็คือ
แบบนี้แหละ ขี้ร้ายข้างนอก งามข้างในเขาเว้า
เอากินในนั่งเฝ้าซิดอกพี่น้อง
กันกับนิสัยสันดาน
อิ่มแล้ว คน กินนะอีแม่อิ่มแล้ว
ข้างนอกขี้ร้าย ข้างในผัดงาม
แบบ ครับ เอากินมาเนี่ย
บางหน่วยผัด บางหน่วยผัดข้างนอกนี่งาม เกลี้ยงก็ลอยปาดลงไปแล้วบ่มีหอดน้ำ
เออ
เกลี้ยงแต่ทางนอก ข้างในเป็นหมากเดื่อ
อ้วนในเงินมาเป็นผม
อันนี้มันซ้ำซื่อๆ มันซ้ำตู้เย็นซื่อๆ อันนี้นะ
มันก็บ่เสมอไป บางคนก็งาม
นุ่ม
งามข้างนอก ข้างในก็งามก็มี
เออ
บางคนหน้าขี้ร้ายก็ขี้ร้าย น้ำตาโอก็มี
แต่ใจงามก็มี
มันบ่เสมอไป
ผู้บางคนนั่นทั้งงาม ใจอันหน้าตางามแต่ใจขี้ร้าย
ใจอำมหิต
แต่เพิ่นว่าบักนาวบูด โอ้ บักนาวเน่า โอ้ มันใส่ตู้เย็นไว้
งามบ่มีงามเพิ่นเว้า
เออ
งามแต่รูปจูบไม่หอม
ยุ่งเริ่มมีอะไรยังมาแรงมาก
เฮ้ย มาเงาะป่า
ธรรมดาให้
ได้เงาะป่า ใจดี
เพิ่นยังว่าดำขี้หลีอย่าเผาขี่เฮือกาย เพิ่นว่าเห็นว่าดำค่อยลอย อย่าเผาพายเฮือเว้น บัดว่าเฮือคาแก้ง ดำค่อยลอยนั่นแล้ว สิไปซอย เพิ่นเว้านะ เนาะ พื้นเพิ่นเว้าตะกี้
ดำคอยลอย
ไปกินรถเมื่อไหร่เมื่อไหร่
คืออะไรดำคอยลอย
ดำค่อยลอย สิไปสู่ สิไปสู่ สิไปอยู่ซอย เพื่อเพิ่นคาแก้ง
เป็ดตัวนี้คือซี้นหลายจ้ะ เดี๋ยวมึงมาจ่อยอะ
ตัวน้อยๆ คือได้หลายแท้อ้น
เนาะ ตะกี้เจ้าปิ้งบอกว่ามีแต่กระดูก วันนี้มีแต่ซี้นเนี่ยแบบ
เอาคนเห็ดเป็น
อืม
บัดปิ้งเป็ดสองโตคนเราบ่เห็นหลายสำนี้
เอออันนี้มันคือซีนหลายแต่เป็น
บัดนี้เพิ่นบักหลายตัวเดียว
ทั้งลาบทั้งเลือดเนาะ
ทั้งลาบทั้งเลือด
คุ้มอยู่ได้แสนเดียว
แสนหนึ่งบ่ ก็กินอ่ะ มันก็ไปจ่อยทันที
คุ้มเลยได้ลาบเนี่ยได้เลือดเนี่ยได้ปิ้งนำ
ได้สามเมนู
ปิ้งกับบักหลาย
ปิ้งกัน
กะละมัง
เขาซับขายนี่ก็จะกล่องมันสามกล่อง
กล่องละ
กล่อง 55
กล่องละ 50 ปลาย
60
อันมนอันเจ้าพาเขาไปกินอันเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋สมนอันอยู่ร้านอันเจ้าพาเขาไปกินดีๆข้าวหน้าเป็ดแบบเพิ่นเฮ็ดสูตรใดกันนะ เจ้าคือเวียนลองเฮ็ดกับน้องกินนะเจ้า แบบเขาเฮ็ดกินกับข้าวเจ้า
ไอ้มอนน่ะกินปิ้งมันนะ อิ่มเด้อพี่น้อง
แดดท้องเออ
กินปิ้งเนื้อ เอ็น อิ่มแล้ว ลาบนี่ก็แซ่บเด้อ ลาบเป็ด
หันหลังใส่กันกินปลาซั่นน่ะ
มันได้ลูกอยู่ไสนี่
มันยังเพิ่นได้
อันนั้นท้องมันคือแบบ มันลูกบ่จ๊ะ
บ่ฮู้
มันได้แล้วอ้น มันได้แล้วท้องแวบแล้ว
ฮะ
ท้องมันแวบแล้วมันได้ลูกแล้ว
เฮาเห็นสี่โตอยู่เฮือนปะสวรรค์
ห่าน มันได้
กูยังว่าลูกแมวมันจะใช้สี่โต
ห่าน
สียังไงฮะ
สีเหลืองสีดำ
ท้องมันแวบเลย
มันจะโตน้อย
ท้องมันแวบเลย ท้องมันบ่ได้มามันแวบเลย
เออ มันไปอันนั้น
อันได้นมมันได้ลูกมันกินนมอยู่
สี่โต
เออ
เอาดิ
ลูกน้อยๆมันน่ะ แข็งแรงแต่ไหนมันแข็งแรงมันแล่นลุกๆๆๆแล้ว
ห่วย ไปเอามาก่อนซั่น
เออ
ซะหน่อยแล้วว่าเราสิเลี้ยงเอาเราว่าเราสิซื้ออาหารเม็ดมาให้มันแล้ววะ เขายังถามว่ามันแมวผู้ใดจักแมวผู้ใดวะ
ฮะ
แมวข่อยเหรอ
ปานนั้นเห็นแมวข่อยไปเฮือนเจ้าสิบ่
เออข่อยถาม
เออ จะตามก็เบิ่งในคลิปบ่เห็นได้อ้น
หากะเห็นเมื่อคืนนี่ลูกมันออกมาเมื่อคืนจักออกมาจากทางใด ข่อยถามว่าลูกแมวผู้ใดนี่ฮะ
แสดงว่ามันออกได้
จักมาแต่ไสพอทวันแล้วว่ะ
มันออกได้สี่ห้ามื้อแล้วนี่
จักมาแต่ไสมนเอ้ย
สี่โตบ่มน
สี่โตลูกมันน่ะ
ถึกแล้วสี่โตนะมันได้ลูกแรกสี่โตแล้วแหละ
ลูกมันใหญ่เติบอะไร
เอาแล้ว
แข็งแรงแล้ว
ข่อยสิไปเอามา
ไปเอามากับแม่มันแล่นใช่เลยล่ะฮะ มันกินนมเดี๋ยวเบิ่งนมมันน่ะลูกดูดนมมัน
เขาว่าอีนี่ไปออก
เอิ้นมันมากินอาหารบ่เห็นมัน
ใช้แต่ตัวนั่นเด้ตัวลายเสือนะ คือเห็นมันน่ะ
แมวน้อยๆนะน้อยๆหนึ่งโตมันน่ะ
ลายเสือนะ
เขาว่าอันแล้วลูกแมวมาใส่กูยัวๆอยู่ จักเราว่าจักแมวเท่าไหร่
ข่อยถามเพิ่นว่าเห็นบ่แมวข่อยไปเฮือนเจ้าวะ บ่เห็นว่ะ
เลี้ยงเอาเลยเด้อ
ปิ้งเป็ดเหลืองอ้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ
เลี้ยงเลย FC เลี้ยงได้ มันจะกินเนี่ย FC ส่งให้อยู่ อาหารเขา
ผู้เขาเลี้ยงเขาหมักแมว
หอมห่วยๆ
เฮามักบ่มักมันเห็นในหูดูในตาเขาเลี้ยงคือเก่า
อ้นเอือ
จะสิไปปล่อยในไรน้ำมนต์
เห็ดบ่ลงเห็ดตนมัน มันเป็นสัตว์โตลม
โอ้ยเลี้ยงหยังกระแพงอันนั้นแล้วเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกระแพงมันนั่นแหล้วมันก็มีชีวิตจิตใจ คือคนเฮาเนาะว่า
คือว่าอยากไปปล่อยเขาคือซื้อ
ปล่อยมันมาอยู่น้ำเฮาไปปล่อยมันเหี่ยมันอยู่น้ำเฮา
มันสิหิวแล้วไปปล่อยนู่นได้ก็คิดว่า
ปล่อยมันก็หิวแล้วไปปล่อย เลี้ยงเอาเลย
อาหารเศษมันพอได้มี สัตว์กินเนาะ
แสบพี่น้องกินเป็ด
ยายหมอน ลูกเคยเจ้าแต่งตัวคือคนบ้าเนาะ
เห็นมาเลย
เหมือนบ้าแล้ว เนี่ยอันเมื่อเช้านี่ได้อันเจ้า แต่งตัวคือคนบ้ากันกว่านั้น ก็กันหัดหน้าท้องก่อยหน้าท้องก่อยมันโยนหลาย เราก็เลยหัดเอาพี่น้องเลยความหมายก่อยที่คอยเอาผ้าแพร่มามัดหน้าแม่ หน้าท้องมันใหญ่หรือว่าลงพุงละบ้านเฮาน่ะ ก็เริ่มผ้าแพร่มามัด ไปเลยว่าลูกเคยเจ้าที่มันคือพี่ว่ากัน ในซองอันกินมีมันเล่าเลย
ก็บ่ว่าปัญญาก็ทำกันกับคนเม่นนั่นแหละ คนเม่นก็คือกัน
คันสิเว้ากัน FC ก็ติดตามเหมือนกันนิสัยกับจากคือก็คือกันเลยได้
เอา
ด่าเป็นคือกันปากเป็นคือกัน
สันดานอันเดียวสันดานคือกัน
ว่าแต่เฮาได้
สันดานเดียวกันกับเจ้าของช่อง
คือกัน
ดีบดีเหี้ยกว่าอีก ดีบดีเหี้ยอีกซ้ำกว่าอีกความคิดต่ำๆยังคิดได้นะความคิดดีๆบ่มีเด้จากที่คอมเมนต์นี่ความคิดดีๆแบบสร้างสรรค์เขานี่
ปล่อยไป
อันนี้เว่าเฉพาะไอ้พวกนี่ต่ำๆหมดเลยนะ
ท้องใหญ่
เอาให้แนวเว้า
เขาจะหาคอนเทนต์ใส่ช่องเขา
หาคอนเทนต์ช่องเขาเขาบ่มีแนวเฮ็ด เขาเอาครอบครัวเขาไปหากิน
สร้างเรื่องขึ้นมาเว้ากัน
สร้างเบิดนะ
เอาสิเว้ายังให้เขา
สร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเลย
เขาเลยสั่งมาด่าเฮาอ่ะให้ไปด่าเขาก่อน
เรื่องบ่มีก็ยัดเยียดเลยนะยัดเยียดแบบว่าบ่แม่นความจริงอะ
อยากให้เฮาพิษจนได้อะนะมันซั่น
เบิ่งละครก็แล้วกันนะต้องกลมกับนางเอกกับพระเอกเบิ่งละครน่ะก็แล้วกัน
ให้เฮาเป็นนางเอกเนาะ
ยัดเยียดใส่อัน
รับ
มันเป็นความผิด
รับบทโศกอย่างเดียวนี่
เออถ้าเขาเป็นนางเอกเขาเป็นโจร เป็นนางร้าย เขาเป็นนางเอก เทวดาคุณเบิ่ง
เทวดา เทวดาคุณละเห็น
เออก็กินมั้งแล้วมันก็บ่ได้เก้แล้วมันก็แซ่บเลยมันมะม่วงเนาะคือว่ามันบ่แซ่บ พอกินแล้วลองบ่มีมะม่วงกินเนาะยามมันเบิดเนาะเนาะเออกินกับข้าวแซ่บเพื่อนเด้อ แล้วมันสุกดีๆไม่เจี๊ยเลย
มันสิเบิดละเด้
เออ
นั่งคือน้ำลายว่าซั่น คืนไปแล้วของกินเนาะ
มาสดนะแม่เนี่ยขึ้นน้ำลายได้เลือดแปลงอ่ะ
เขามีเงินซื้อกินคือเขาได้
แม่ไปสด
เออไอ้น้องไปยิ้มคนแน่นท้องครั้งแล้ว
ไปสดจะคำจะยังสีชายเบิ่งจะคำนี่เอาสดให้เบิ่งแม่
เอามา
ไปมา
เอา มาเลยพี่น้อง เอาข้างนอกไม่ซื้ออะไร มาพี่น้อง
ทางนี้ก็ สดเลือดแปงพี่น้อง
เลือดแปงพี่น้อง
นางอ้นเฮ็ดเป็นตอนคัก
เออ แล้วเฮ็ดเป็นวุ้นเลยพี่น้อง
เป็นวุ้นเลย
แต่ว่า
อันนี้ก็ลาบ ลาบเป็ดก็แซ่บๆ
เอานี่ โอ้ย เสียงดังอยู่
บีบมะนาวใส่ แล้วก็จิ้มมันกะปิ แล้วว่าเผ็ดดิบ
ครับ ได้แม่กะปิ
เผ็ดดิบจิ้มกะปิ เออ
มา
ข้อยเห็นเขาเจ้ากินน่ะ เอาเบิ่งเอา โอ้ หวาน เห็นบ่ หวานจุ่ย
ๆ พี่น้องเหลียวเบิ่งคือว่า มันเป็นแต่คาวหรือเป็นหยัง มันบ่ได้คาวเลย มันแซ่บเลยพี่น้อง
บ่มีกลิ่นคาวเลยบ่
บ่มีเลยเลยแม่
บ่มี
เลือดมันก็เปรียบเสมือนคือจังว่าเฮากิน
โอ้ย
นี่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 
ไม่หยังเนาะ
แม่ปันเนาะ
เอาเบิ่งดูสด
เออ
โอ้ แค่สดเลือดค่ะกัน
มันคือกันเฮาเอาน้ำธรรมดามาปรุงซื่อๆ
คือสดน้ำ เลือดมัน คือแบบสดน้ำแกงนี่
น้ำต้ม
เออ กินน้ำต้มไป
คือน้ำต้ม
แซ่บๆ เอาให้น้องมันหันไปพี่น้อง แซ่บ
แดงจึ่งๆ คือน้ำต้ม
บ่แม่น ความหมายคือว่า รสชาติของมัน
ยกมือขึ้นบายบาย เป็นคำหมาย
แซ่บแล้ว
น้องลาก่อนแล้ว
แซ่บ
เออ เอาเลยเด้อ ไม่เอาแล้วเด้อ
ถอย โอเค
ครับ ครับ โอเคพี่น้อง เอาทุกคน